ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวโอ้โหบรรยากาศยามค่ำคืนของเมืองลอสซันโตสนะครับผม ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมท่านหลอดนะฮะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม จี ที เอ V ในบทเนื้อเรื่องกันใน part ที่ ยี่สิบหก กันแล้วนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ ลุงไมเคิลเพิ่มคนเดิมนะฮะ เพิ่มเติมคือเดินชมรอบเมืองอยู่ <laughs> ไม่รอบเมืองเนี่ยเดินชมเมือง ตอนนี้ก็กำลังไปปล้นรถคันนี้ ลงมา รถสวยเกินไปหมั่นไส้ ไปแล้ว นี่ปิดเพลงก่อนฮะ โอเค mark แผนที่แป๊บ ไปทำภารกิจหลัก ไมเคิลนะ ภารกิจชื่อไมเคิลด้วย เอ้ย จอดจอดจอด โอเค ลง ปึ๊บ ลง ตรงนี้ โอเค แล้วก็ขึ้นฟุตบาทไปนิดนึง โอ้โห รถเมล์บีบแตรเลย สายแปดป่ะนี่ สายแปดป่ะน่ะ เอ้ยแต่สายแปดต้องเป็นสีฟ้า นี่ โอ้ย เลี้ยวมาทางนี้ฮะ โอเค ร้านเสื้อผ้า ลงครับ ไป โอ้โห ภารกิจขึ้นตรงนั้น ร้านเสื้อผ้าด้วย เข้าไปข้างใน Dad I will turn เออ ช่างแม่งไม่อ่าน
That's from our exclusive offer.
อ๋อมีสูตรด้วย ไมเคิลต้อง สูตรอย่างนี้บ้างฮะ เต็มยศ นี่ auto save save ไป อยู่ร้านทั้งคืนเลยเหรอ ไมเคิล มึงทำอะไรเนี่ยฮะ ทั้งคืนทั้งวันเลยอ่ะ โอเค
I paid this guy to drive us.
ออกมา
Get in the back.
อ๋อ มากับไอ้นี่ มากับจิม โห ลิมูซีนด้วย เจสเปียด วี ไอ พี ศาสตร์
Stop messing around. It's your premiere.
A limo, Jim? Really?
โอ้
The Oriental Theater,
ใช้ลิมูซีนเหรอ
Vinewood Boulevard.
จริงดิ
Open that champagne, Jimbo.
เปิดแชมเปญเลย
Woohoo!
จิมโบ้ลูก
Me and the big dog getting our drink on.
รัก โอ้โหยัด
Hey, hey, where you going with that?
เค
Woo! My dad's a movie producer!
ทำ บ้าเลย ห้องผมเป็น
Jimmy, get back down here.
เอ่อโปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์หนัง
Which makes me a movie producer's kid.
Jimmy!
จิม มี่
I'm gonna ride out the next two recessions without ever having to work.
ยัดเค
And I'm gonna get a sports car and a drug habit before appearing on Reality Rehab Show.
อะไร มึงจะห้าวขนาดนี้ จิมมี่
And then I'm gonna sell my story and become really judgmental.
ถือไวน์ เฮ้ยไม่ใช่ถือไวน์สิถือแชมเปญ ขวดแล้วนั่ง
And I'm gonna use all the contacts I make in treatment programs to become a producer too.
หลายบาท แต่ลิมูซีนมันก็ขับช้าไงไม่รู้วะ
And I'm gonna make even shittier movies than my dad does, 'cause I don't care about movies like him.
โอ้โห
For me, it's just an opportunity thing.
จิมมี่เอ้ ย
Woo! Yeah!
ขนาดมึงแต่งชุด สูทแล้วเนี่ย
You see the Strizz losers?
กูละปวด หัวเลย
Jizzle in the movie bizzle!
ปรับไปดูข้างในไม่ได้วะ
Hear that, Vinewood? You hear that, Vinewood?
ปึ๊บเลี้ยวไปทางนี้ทางนี้เออตรงไปครับลิมูซีน
Hey, I hear it, and I don't like it.
We're going to the Oriental Theater on Vinewood Boulevard!
เฮ้ยพ่อ ได้ยินแล้วแต่พ่อไม่ชอบอ่ะเข้ามาเร็ว
Get back down here!
กลับ มานั่งลงเดี๋ยวนี
And not to, like, gawk at celebrities from behind a barrier.
้
We're actually, like, properly invited.
เสียงพ่อนะ ผมไม่อยากนั่งกับพ่อ
V to the I to the P.
วีไอ
Jimmy!
พี เจมมี่
Read my neck rolls. Entitled. E N
อี เอ็นที
T. Uh, titled.
ไทเทอ ร์
'Cause I am.
Jimmy!
เจมมี่ ต้องตะคอก
Whoa, Pop, chill. I'm done spraying this shizzle. Let's take a drink.
มาดื่มต่อเธอเจวิน
Jimmy, shut up a second.
เจมี่ หุบปากสักสักครู่
Hey, Devin, look. I need to say about Molly, man, I'm sorry,
ให้เดวินดูนะ ฉันฉัน ต้องการพูดเกี่ยวกับ มอลลี่ฉันขอโทษ
but I didn't do it.
ฉันไม่ได้ทำ
I told you to slow it down, Slick.
ฉันบอกให้แกใจเย็นลง ไง
It was an accident.
ไอ้ลูกหมา
I was there, but I had nothing to do with it.
แต่ฉันไม่ทำอะไร เลยใช่ใช่แก
Sure, yeah, hey. You made a fool out of me, Michael, and that is something I'm not gonna forget.
ไม่ทำอะไรเลย
Look,
ดูเดี๋ยวนะเดวิน
Devin, I said I'm sorry.
ฉันบอกว่าฉัน ขอโทษ
I feel bad for you, but you don't threaten me, 'cause this movie's happening, all right?
ฉันรู้สึก แย่กับเรื่องนี้มาก
So let's just calm down and try to be friends again.
Oh, absolutely, Slick.
ขอร้องช่วยใจเย็นหน่อย นะหัด
Forgive and forget.
กลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้ง
Namaste.
Hey, we're here.
เดวินมันโกรธที่มันคิดว่าเราเป็นคนทำให้มอลลี่ต้องตายนะฮะแต่มอลลี่ทำตัวเองอะวิ่งเข้าไปตรงเครื่องยนต์ของเครื่องบินนะฮะ โดนดูดซะตัวแหลก
Pop, you know, I'm really proud of you. You really make a pretty shitty movie.
เลย โอ้ โห
Well, thank you, Jim. Where are the girls?
Uh, they're at home. You know, they'll uh, express their pride by showing up really late.
จิมมี่มึงแต่งกวน ตีนชิบหาย
Uh, of course they will.
เกงสามส่วน
Where the fuck are you?
กับชุดสูทครึ่งท่อนโอ้โหเทสัส
Get the fucking money, dickhead! Come on!
And uh, have you ever uh, thought maybe I shouldn't shoot sex scenes in a green screen kind of environment?
โอ้ไง เจ้าสาว ไงจ๊ะ สวัสดีจ้า
Yeah, yeah, it's uh, that thought has uh, crossed my mind.
รู้จักพี่ไหมพี่คือไมเคิลเดซันต้าโปรดิวเซอร์
I
Thanks, Antonio.
หนัง
Give me nice and tight. Hey, it's Laszlo on the red carpet of Meltdown.
อ้าว
Some big stars, some beautiful dresses.
ไอ้นี่นี่ หว่า เรา
We're gonna see some side boob tonight.
เลส เลสโลแล้วเลสโลนะอ่านถูกมั้ง
Come on.
We did it!
เราทำได้โซโลมอน
We fucking did it!
เราทำมันได้เอ อ
Fuck you, Fate! I may be a lecherous old has-been, but I'm a has-been with a premiere at the Oriental Theater
ความจริง
on Vinewood Boulevard.
ถ้าจะให้เหมือนกว่านี้ต้องมีคนเยอะกว่า นี้ตรงตากล้องหรือผู้คนอะไร
I see you in there, kid.
Hey,
อะตอนนี้มันรู้สึกแบบคนน้อยไงไม่รู้
thanks.
Enjoy the picture, everyone!
Mister Richards. Mister Richards, <laughs> hi. If I could just bother you for a second. Um, I'm Laszlo from uh, Fame or Shame, um, but I do some acting on the side. I was wondering if... Uh...
Oh, yeah, of course. You should come see me, kid. I think I got a project that would be perfect for you.
Oh, that's fantastic.
It's called The Closet.
Huh?
Really modern stuff.
Ah, pervert. Come on.
No, no, <laughs> no, no.
Let's go over here.
She's lying, okay? I never had surgery. Come on.
Milton, Milton, hi. Sorry to bother you. Quick question. Get in here tight. Um, Love, love, loved the movie.
Oh, thank you so much. I appreciate it.
When, when you were that polar bear and you had to eat your baby, I mean, that was...
Okay. All right, Jesus Christ.
That was emotional stick. Can I just have a hug?
Okay.
That really affected me.
All right, I gotta go. Thank you so much. Excuse me. Excuse me. Come on.
Come on, let's get in there.
Ah, Laszlo.
Oh, shit.
โอ้ลา สโลโอ้เวนเลยมาเลยมาเร็วมาเร็วมันกลัวพ่อมันกลัวพ่อเรานะฮะ
Come on, shit, dick.
Where the hell is she?
ไม่ใช่พ่อเราดิ
She stood you up.
มันกลัวเราเพราะ ว่าเราไป
Hey, hope I'm not too late. I wouldn't miss this for the world.
ไปสักรูป ควยข้างหลังมัน
Devin,
<laughs> เดวิน
the fuck are you doing here?
ทำบ้า ที่เนี่ยฮะ
Hey, what a movie, huh?
เฮ้ย
Meltdown. Congratulations, Mikey. We did it. Hey, let's get a picture, huh? You, me, the proud producer.
แกเป็นโปรดิวเซอร์ที่ดี
Such a pleasure working with you.
มาก
You see, I was here, unlike your wife.
แม้ฉันอยู่ที่นี่แต่ ไม่ชอบ
Seems to be stuck at home.
ภรรยาแกเลยว่ะ
You twisted fuck! You're a dead man!
มึงตายแน่
Let's go, Jim. Come on.
ไปเร็วจิมมันส่งคนไปทำร้ายเมียเรานะฮะ
What's happening? Where's Mom?
เกิดอะไรขึ้นครับพ่อ แม่อยู่ไหน
The girls are in danger. We gotta get to the house.
พวกเราสาวอันตรายแล้วต้องกลับไปที่บ้าน Save the family แกมีเวลาสองนาทีเพื่อช่วยครอบครัวของ
What happened?
แกไอเวนไอ
I don't know. This rich asshole's pissed off at me because I didn't shit can the movie.
หาเดวินมึง
And then his lawyer died, and, and he just told me he's gonna hurt your mom.
กะจะ เอาคืนเรื่อง มอลลี่ใช่ไหม
You killed his lawyer?
ไอ้ไฟยังไม่ เปิด แม่งเอ้ย
And now he's gonna kill Mom and Tracy?
He ain't gonna do anything if I got a say in it.
But you fucking killed his lawyer?
พ่อไม่ ทำอะไรเลย พ่อ ฆ่านักกฎหมายเหรอ
No, I didn't. It was an accident. I would never do anything to put you in danger.
พ่อไม่ได้ ทำ พ่อไม่ทำอะไรเลย
All right,
โอเคโอเคโอ
okay.
เค
They'll be fine. They're tough. This is just a movie guy, right? He, he's not a,
ทนเดี๋ยวขวางทางแลมโบกินี่แม่งค้างหมดแล้ว
not a gangster or anything.
No, he's not a gangster. He's just extremely rich. He says he's got all these connections. I'm sure it's just talk.
ไปไปนี่นี่
What are you waiting for?
คุณพ่อรอดูแล้ว
That's not a family car.
นั่นไม่ใช่ รถในครอบครัวแล้วนี่โอ
All right, Jimmy,
เคจิมมี่
you gotta hide.
ไปไปแอบซะนี่
I'm gonna find the girls.
นี
So kill me!
่ เทซี่เป็นไงบ้างเราต้องเข้าไปในนั้นพ่อแม่ไอ้เวนสารเลวจับผู้หญิงเหรอจับผู้หญิงเหรอโอ้ my god โหมานี่เร็วมานี่เร็วไม่เป็นไรลูกเราอยู่ข้างในนี้แล้วหามันโอเคโอ เค
Just stay here. Keep your heads down.
เธอสองคนอยู่ที่นี่นะ
Don't you worry about me.
รอตัวนะที่รัก
Clear the house! All occupants!
อย่าทำอะไรครอบครัวกูจัดการพวกแมรี่เวเตอร์มาเถอะมาใครอีกไหม
Fire in the hole!
ยิงมาแล้วโอ้ยระเบิดนี่อย่าอะไรจะทำอะไรครอบครัวกูอย่าทำอะไรครอบครัวกู
Not yet. Stay put.
จะไม่จบอยู่ข้างในไปก่อน
Neither do I. Just Keep calm.
นี่เต็มหัว มาอีกไหมแมรี่เวเตอร์ บอ เข้าไปเลย ไหม
I'm fine, Trace. You just stay down, sweetie.
ไม่เป็นไรเทซี่ นี่ cover แล้วไง cover ไง โผล่หัวมาโผล่หัวมา โผล่หัวมากูเห็นมาข้าง มาเหอะมาเหอะ มาเหอะมาเหอะมาเหอะ นี่ซ้ำไปอีก ฮะใครเอาอีกไหม
I need you to cover me, asshole!
นี่ นี่เต็มหัว มา คงหมดแล้วเนาะ โถว่าจะแน่สักแค่ไหน โอเคดูห้องจิมมี่ก่อนมีใครไหม ไม่มีคนมานะฮะ ไปอยู่ข้างนอก
No one's gonna kill you. Daddy's got this.
หวัดดีหน้าจีน ตายไปซะตายไปซะตายไปซะ เปลี่ยนปืนแป๊บ มาเหอะ เอา เอ็ม สี่ ขึ้นมาละมึงเจอกูแน่ นี่เต็มหัว โอ้มาเพิ่มมาเพิ่มได้ จัดให้งามๆไปเลย ไปไหนอีกคันนึงไปไหน ไปไหนอีกคันนึงฮะ ไปกลับไปหาครอบครัวเรานะฮะ มาแล้วเทรซี่เทรซี่อแมนด้า
Trace! Amanda! I think
อือหือเต็มหน้า
Got you, you dick.
ตัวเกณฑ์แล้วไอ้เวน
Be all right.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
It's not.
เฮ้ยมัน ยังไม่จบหรอกอะไรอะไรวะเนี่ย
What was that?
Someone there?
มีใครอยู่ไหมเอเคบ้องบ้องอวกาศ
I'm gonna start shooting!
จะเริ่มยิงแล้วนะ อะไรวะเนี่ยเต็มหัว
<laughs> Yeah, you like that, don't you, huh?
ใช่ ชอบ
Take it off.
ชอบไหมล่ะไอ้เวน
Get
เอ๊ะ
the fuck off me!
ออกไปจากกู นี่
I, I thought I was on that guy.
เฮ้ย ผมคิดว่าพ่อเป็นพวกนั้น
So you sit on his face?
ไม่ดูหน้าตาเลยเหรอ
It's called teabagging. I really fucked him up good, though, huh?
All right, listen, I'm gonna make a call. It's all gonna be okay. Stay put.
อยู่ในห้องนี้แหละโอเค โถพวกเมรี่เวเตอร์พวกสารเลว
They came to my house, Lester.
ฝนตก ด้วย พวกมันมาที่ บ้านฉัน
My house.
เลสเตอร์ บ้านฉัน
So I asked Amanda and the kids to move out for a few days.
I hate to say it, but
ฉัน ต่ออแมนด้ากับเทซี่จะพาเธอหนี
Merryweather isn't short on excuses to come and kill you, nor is Devin Weston.
I ain't looking for perspective, Lester. They came after my family.
All right, all right. Uh, I don't know what to say. Does this change where you stand on the Union Depository?
ฉันไม่รู้ จะพูดยังไงเหมือนกัน อื ม
Hell no. We move on that right away.
เราต้องหนี ไปเดี๋ยวนี้
Before it gets any hotter.
กว่าพวกมันจะมาอีก
Well, that's smart. Uh, meet me at the strip joint. I'll get word to Frank and Trevor.
ไอ้พวกแมรี่เวเตอร์ไอ้พวกสารเลวฮะ แม่งเล่นกูถึงบ้านเลย โอเค เพิ่มสูตรแป๊บนึง นี่ ปิดเพลงแป๊บ โอเค ไปที่ตรง นี่ ตรงไฮตรงนี้ จอดตรงนี้แม่งเลย นี่ ตรงนี้น่าจะเข้าได้ ไอ้สัตว์ไม่ได้ ถ้าเป็นในชีวิตจริงนี่ถีบไปแล้วเนี่ย ปุ้ง โอเค เมื่อเข้าไม่ได้ เข้าข้างหน้าก็ได้ครับ แม่ นี่ จอดอย่างนี้แม่งเลย หมั่นไส้
Mister DeSanta, good to see you.
คุณเดเซนเตอร์
City of Saints and struggle, Los Scandals,
Good to see you แม่ รู้สึกมีอำนาจ มาก
Do any of you ladies
โอเค
like wearing clown face?
อื ม จำบะ จำบะ เดินเข้ามาตรงนี้ เออ เกือบลืม เกือบลืม ไม่ได้มานาน ไอ้ถูกแล้วนี่ว่ะ นี่ มาข้างหลังร้านนะฮะ ตรงไป เข้าภารกิจเรียบร้อย
Hey,
เฮ้ย
sorry I'm late.
ขอทีมา สาย
Oh, we were just talking about you.
โอ้ เรากำลังพูดถึงแกอยู่เลย
Well, don't worry. Another few hours, you never have to talk about me again, Trevor.
ไม่ต้อง ห่วงหรอก
You're the one who likes to talk.
แกรู้เวลา เราพูดถึงใคร
Watch your back, you two.
ระวังตัวด้วยแกสองคนด้วยล่ะ
It's all I'm saying.
Fuck you.
All right, all right, all right.
Fuck you, excuse me, huh?
Enough!
You're...
Enough! Thank you. <clears throat> Okay, uh, this is it. <laughs> Well, we have two options. They're both a little, uh,
เรามีสองทางเลือกให้พวกนาย
<laughs> out there, but then again, what do you expect? Okay, option one. We hijack their armored cars.
ทางเลือกที่ หนึ่ง ไฮแจ็คเอาค่ะ
We take the crews hostage, and then we infiltrate the depository. Now, once you're in there and you've got the score, we send in a team of modded cars. You load up, you get out. We'll need to infiltrate the transportation grid and manipulate it to aid our escape. But option two,
แต่ ทางเลือกที่สอง
we cause a distraction out front, make them think we're
ปล้นออกมาอืม
dumb.
<laughs> Well, we've never had a problem convincing people of that, have we?
<laughs>
The other guys will be drilling, taking what they can. You're gonna be the distraction.
Always the attention seeker. You know, for a guy who's always stepping on his friends to get ahead, he has an unfortunately low sense of self-worth.
Okay, okay, let me show you the board.
ขอให้ดูบอร์ด หน่อยได้ไหม
To, uh, recap, these are our options. We try to make them give us the gold, or we drill a big old hole in the side of the bank and we take it out.
โอเคฮะมีสอง ทางเลือกให้ทำ
If you're drilling a big old hole, you'll need a big old drill, a tunnel bore machine. I'll locate it, but you have to steal it and store it near the bank. Uh, they're excavating a new part of the metro network around there, so that's where you'll go in.
อืมมัน ต้องใช้ฮอนะฮะ กับรถไฟ
Uh, we'll need choppers for the getaway, too. Uh, Trevor has one we can use, the other can be bought. The guys on the ground will need a getaway car, so get something fast and tough and then modify it as much as you can to increase your chances of getting away from the cops. And it's gotta be stored in a parking garage near the U D. Uh, there's gonna be a lot of heat, so think about that. Um, her, I'm forgetting something. Uh, oh, that's it. <laughs> We'll need a train to land the gold on and take it to the warehouse. You'll have to steal it. Uh, again, I'll send you the details. Now, if you're interested in the more, um, subtle approach, hijacking the armored cars and so on, huh?
ไฮแจ็ครถปล้นเงินตรง นี้รถเกาะ
You've got to get some police stingers.
อื มมาเป็นทางนี้แล้วเว้ย
Only cops are licensed to have them, so that's a headache of its own. Uh, what else? Um, oh, right. Uh, you'll need to get a hold of and mod some getaway cars. Uh, normal suspension's gonna give out under a couple of tons of gold.
ต้องใช้รถด้วย
Whoa, man, a couple of tons.
Four tons in total. <laughs> That's what I can get the system to divert into the cage we're hitting.
Fuck me.
Okay, okay, last thing. You remember that underpass we saw from the helicopter? Now, that's where I'll set up the uh, smoke and mirrors to get the cops off your scent.
I've heard that before.
Michael, subtle or obvious? What's it going to be?
Subtle or obvious obvious อืม A B A B ผมเอา B แล้วกันฮะ
<laughs>
<laughs> Alright
Hmm. Hmm. Um, all right.
เลือกมาเลือกคน แป๊บ
Uh, we're going through the wall, so we'll just need a skeleton crew.
โอ้โหแน่นอนเอาคนนี้เลยเอ็ดดี้
<laughs> The first driver will pilot one of the choppers getting you out of there.
ทำงานมาหลายครั้งแล้ว ฝีมือเยี่ยม
Half the gold will be in that chopper, so these better be some safe effing hands.
ยอด
And the second driver's in charge of the train. I don't think we need to hire someone very expensive for this.
แน่นอน Select driver เอามีคนเดียวเหรอ โถ่เอ้ย
Ah, okay. This one's new blood.
แล้วจะให้กูเลือกคนทำไม
I've seen him drive, but I haven't seen him under pressure.
นึกว่ามี มีสองคน
Gunman one is with Franklin, burrowing in and pulling out the gold.
กันแมน
Gunman two hits the bank lobby with you and makes...
คนนี้เลย
Well, he's had my back on every job since I got up and running again.
ตัดส่วนแบ่งเยอะ นะฮะแต่ ฝีมือระดับพระ กาฬ
He deserves a shot at the big one.
แม่งเต็มหมดทุกหลอดเลยฮะ โอเค ผมจะดูคนเอาคนที่แบบมีการทำงานตรงพวกประสิทธิภาพอะสูงๆหน่อย เอานี่แล้วกันฮะ
This is the big one.
เอาแต่คนไฮเอ็นทั้งนั้นเลย กู
Is there anything you want to go over?
ส่วนแบ่งตัดอย่างเยอะ โอเค เอาตามนี้เลยนะครับผม
Great. All right.
Confirm
We get the tunnel bore machine, and we're good to go.
Fucking glory seeker.
Oh, you got any better ideas? Obviously not, otherwise you would already killed me and done the gig yourself.
I mean, what kind of vain asshole decides that the best way to rob the largest holding bank on the West Coast is for him, and him personally, to come at the front door?
The kind of vain asshole who's stuck working with you, you douchebag.
Okay, all right, all right, ladies. We gotta move. Come on.
ไมเคิลกับ
Can we fucking do this?
เชเวอร์ นี่แม่งจะต่อยกันทุกทุกทุกครั้งเลยเว้ย
Show you what you need.
เจอหน้ากันทีนี้แบบเหมือนจะมีเรื่องกันตลอดชิบหาย โอเค ต้องไปแล้วนะฮะ ออกมา ก่อนก่อนจะบานเปิดเพลง Lady Gaga ด้วย Lady Gaga ออกมาเรียบร้อย เทรซี่โทรมา เทรส
Daddy, are you okay?
Yeah, sure. Why not?
'Cause some guys came to our house with automatic weapons, maybe?
เพราะ
I'm dealing with that, honey.
มีผู้ชายมาที่บ้านเราแล้วก็พร้อมกับอาวุธหนักไงพ่อ
You don't need to worry.
Money doesn't matter when you're dead, Daddy!
มันไม่สำคัญสำหรับพ่อหรอกถ้าพ่อตาย แหม มีให้คำสอนเรานิดหน่อยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวขอตัด จี ที เอ part ที่ ยี่สิบหก ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ สวัสดีครับ